สวัสดีครับเราแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮาคีแล้วก็การช่วยเหลือเอลบาฟในตอนปัจจุบันเนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะกลับมาในตอนปัจจุบันแล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังถึงช่วงที่เป็นจุดเชื่อมต่อของตอนปัจจุบันนะครับเราเลยจะมาคุยกันว่าลูฟี่เนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยเหลือเอลบาฟได้แต่มันก็จะมีติ่งอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะยากอยู่เพราะว่าคนน้อยนะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เอลบาฟเนี่ยคือเหมือนกลายเป็นดินแดนปีศาจไปแล้วเพราะว่ามีทั้งพวกคนยักษ์ที่ถูกท่านอิมเปลี่ยนให้เป็นปีศาจใช่ไหมและรวมถึงภาพความฝันของกิลลิงแฮมด้วยนะครับที่ใส่พลังปีศาจเข้าไปเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับคือตอนนี้เอลบาฟเรียกได้ว่ามีปีศาจยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาพความฝันกิลลิงแฮมไม่ว่าจะเป็นคนยักษ์นะครับและมีแนวโน้มด้วยว่าถ้าคนยักษ์ที่เป็นปีศาจเนี่ยไปประกบคนยักษ์คนอื่นเนี่ยก็สามารถทำให้กลายเป็นปีศาจได้เช่นเดียวกันซึ่งในตอนปัจจุบันเนี่ยคือก่อนที่จะย้อนอดีตนะครับคือลูฟี่เนี่ยก็กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปช่วยเหลือคนข้างบนโลกดวงตะวันแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ปะกาบันเขาก็พยายามที่จะรวบรวมคนที่พอจะใช้ฮาคิราชันได้นะครับเขาก็บอกลูฟี่ไปแหละเนาะว่าเอ้ยในกลุ่มนายเนี่ยมันมีคนที่ใช้ฮาคิได้หนึ่งคนนะซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นโซโลนั่นแหละเนาะแล้วก็มีการคาดหวังว่าจะได้ให้โลกิเนี่ยขึ้นไปช่วยด้วยนะครับเพราะโลกิเองก็มีแนวโน้มว่าจะใช้ได้ใช่ปะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกาบันเขาได้แค่ระบุว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นอมตะนะครับผมซึ่งลูฟี่เนี่ยน่าจะมุ่งเน้นไปที่ในการช่วยเหลือโคลอนแล้วก็พวกเด็กๆที่ถูกจับไปเป็นเชลยใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันก็เน้นไปทางนี้ก่อนแต่ถ้าเรามองในเรื่องการย้อนอดีตนะครับเราก็จะได้เห็นว่าฮาคิราชันเนี่ยไม่เพียงแต่จะโจมตีใส่พวกภาคีอัศวินเทพได้นะมันก็ยังสามารถทำให้คนที่เป็นปีศาจกลับคืนสู่ร่างปัจจุบันของพวกเขาได้อีกด้วยนะครับแต่พวกลูฟี่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับกาบันเนี่ยเขาน่าจะรู้และโรเจอร์น่าจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตใช่ปะมันก็จะได้เห็นว่าเออไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือว่าโรเจอร์กับกราฟอย่างเงี้ยก็เคยผ่านประสบการณ์ในการต่อสู้กับคนที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นปีศาจอย่างล็อกนี่เขาเคยต่อสู้กับครอบครัวตัวเองที่เกาะกอดวัลเล่ใช่ปะก็สามารถสยบพวกปีศาจแล้วก็ทำให้ครอบครัวที่กำลังไล่ตามเขาเนี่ยหยุดชะงักลงได้นะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแล้วก็รวมถึงโรเจอร์แล้วก็กราฟด้วยใช่ปะแต่ในกรณีของเอลบาฟเนี่ยมันจะง่ายกว่าตอนที่ล็อกเป็นปีศาจนะครับตรงที่ว่าไอปีศาจที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคนยักษ์ไม่ว่าจะเป็นดอลลี่โบกี้หรือจะเป็นภาพในความฝันที่ไอกิลลิงแฮมมันเอาออกมาจากคนที่มันทำให้หลับไปนะครับคือไอพวกเนี้ยมันใช้ฮาคิราชันไม่ได้นะครับคือทำไมถึงบอกว่าง่ายกว่าในตอนล็อกล็อกเนี่ยเป็นคนที่ใช้ฮาคิราชันได้ใช่ป่ะอย่างที่กราฟและโรเจอร์ได้บอกไปว่าพอเขาซัดฮาคิราชันใส่ล็อกเนี่ยล็อกมันก็ สะท้อนด้วยฮาคิราชันตัวเองนะครับอาจจะโจมตีได้แต่ก็ไม่ทำให้ถึงขั้นแบบว่าบาดเจ็บหนักอะไรหรือว่าไม่ถึงขั้นทำให้แบบว่ากลับมาสู่สภาพที่เป็นมนุษย์ปกตินะครับจนกระทั่งกราฟและโรเจอร์ต้องรวมพลังกันแบบใหญ่หลวงเลยถึงจะทำให้ล็อกเนี่ยคือกลับมาสู่สภาพมนุษย์ปกติได้อย่างที่เราเห็นไปเนาะแต่ทั้งสามคนเนี่ยก็จะหมดสภาพนะครับผมก็เลยมองว่าไอ้เคสของเอลบาฟเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้าลูฟี่เนี่ยแบ่งแยกคนดีๆเลยนะแต่ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่ามันต้องมีติ่งอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคนของฝั่งลูฟี่เนี่ยมันน้อยในเรื่องของการใช้ฮาคิราชันนะครับถ้าเรามองจากไทม์ไลน์โดยรวมใช่ป่ะอาจจับคู่ง่ายๆเลยนะลูฟี่ขึ้นไปไปเจอกุนโกะที่ตอนนี้ท่านอิมสิงร่างอยู่ใช่ป่ะซึ่งกุนโกะที่ท่านอิมสิงร่างอยู่เนี่ยคือจะใช้ฮาคิราชันกับมันมากน้อยแค่ไหนจะโจมตีขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหลุดไปได้อยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราเปรียบเทียบในกรณีที่ท่านอิมลงมาสิงในแซคเทิลนะครับและโดนท่าประสานของทั้งไคโดบิ๊กมัมหนวดขาวล็อกโรเจอร์กราฟเข้าไปเนี่ยคือตัวของท่านอิมที่อยู่ในร่างแซคเทิลเนี่ยก็ยังสามารถฟื้นฟูกลับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมได้ใช่ป่ะผมก็เลยมองว่าของลูฟี่เนี่ยคือเป็นศึกที่ยืดเยื้อแล้วก็แทบจะยังหาทางออกไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงให้ชนะนะครับส่วนทางฝั่งพวกคนยักษ์ที่เป็นปีศาจเนี่ยถ้าปล่อยโลกิขึ้นมานะครับด้วยพละกำลังโลกิเนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่นะแต่ถ้าไปบวกกับไอ้ภาพมายาหรือว่าภาพในความฝันของกิลลิงแฮมอีกเนี่ยก็น่าจะตึงมือนะครับส่วนโซโลเนี่ยผมมองว่าตัวของโซโลต้องไปรับมือกับตัวของซัมเมอร์นะครับเพราะว่าโซโลเองนะตอนนี้ก็ยังโดนกาบันเนี่ยดุด่าอยู่เลยว่าถึงแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะชินกับฮาคิราชันแต่โซโลกลับไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเนี่ยมีฮาคินั้นนะครับถึงแม้ว่าจะควบคุมได้ก็ตามแต่มันก็เป็นบางครั้งอะเนาะใช้ออกมาโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวมันก็ไร้ความหมายนะครับกาบันก็พยายามอธิบายว่าไอฮาคินี้เนี่ยมันต้องรับรู้แล้วก็ควบคุมมันได้นะมันถึงจะเป็นพลังที่มีประโยชน์นะครับโซโลเองนี่ก็ยังงงๆอยู่เลยว่ากูมีด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยผมถึงได้บอกว่าคนมันน้อยไปนะครับเพราะว่าภาคีอัศวินเทพมันยังเหลือกิลลิงแฮมอีกคนนึงใช่ป่ะซึ่งถ้าปล่อยกิลลิงแฮมไว้เฉยๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะจัดการนะครับก็เลยมองว่าฝั่งลูฟี่ที่ใช้ฮาคิราชันได้ตอนเนี้ยที่เราแน่ๆแล้วมีสามนะครับผมก็คือโซโลโลกิลูฟี่นะครับอันนี้คือไม่นับว่าตัวของซันจิเนี่ยจะไประเบิดฮาคิออกมาในตอนสู้นะตรงนี้ก็ต้องรอดูกันก็แล้วกันนะครับแต่คิดว่าฮาคิราชันเนี่ยแหละจะช่วยกอบกู้เอลบาฟนะครับแล้วก็ช่วยคนที่กลายเป็นปีศาจเนี่ยกลับมาสู่ร่างปกติได้นะครับคือเราอิงจากในกรณีของล็อกเลยเพราะว่าขนาดล็อกเนี่ยคิดว่าตัวเองจะต้องตายแน่แท้อยู่แล้วใช่ปะคือสั่งเสียไว้แล้วว่าให้โรเจอร์กราฟเนี่ยฆ่าเขาให้ตายไปเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตายแล้วก็ยังมีสติอยู่ด้วยนะคือถ้าตอนนั้นผมบอกไปหลายทีแล้วว่าถ้าหนวดขาวอยู่ล็อกยังไงก็รอดนะครับเพียงแค่ไปรักษาตัวหน่อยก็น่าจะรอดแล้วใช่ปะแต่มันไม่มีใครอยู่มันก็เลยอาศัยจังหวะนั้นนะครับโดนพวกภาคีอัศวินเทพอย่างกาลิงแล้วก็กิลลิงแฮมรวมถึงไอ้มัฟฟี่เนี่ยมาฆ่าได้ใช่ปะตรงนี้เราก็เลยมาอิงกับใน สถานการณ์ปัจจุบันของเอลบาฟว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้คนที่เป็นปีศาจเนี่ยรอดได้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ฆ่าตายทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ทำได้นะสำหรับโลกิถ้าระเบิดฮาคิแล้วใส่ไม่หยุดนะครับแต่นั่นเนี่ยมันก็จะเสียกองกำลังไปโดยเฉพาะดอลลี่และโบกี้ที่เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังสำคัญของลูฟี่เลยก็ว่าได้เนาะก็ไม่อยากให้ถูกโลกิชิงฆ่าไปนะตอนนี้นะครับอยากจะให้ช่วยเหลือซะมากกว่าและฮาคินี้เนี่ยมันก็ช่วยคนได้จริงๆนะครับและเราก็จะได้รู้แล้วว่าการเปลี่ยนคนให้เป็นปีศาจของท่านอิมเนี่ยมันมีจุดอ่อนในเรื่องของฮาคิราชันนะครับที่จะสามารถช่วยคนให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้เนาะอ่ะแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าฝั่งลูฟี่เนี่ยควรจะมีคนที่ใช้ฮาคิราชันเนี่ยโผล่มาอีกสักคนหนึ่งหรือเปล่านะครับหลายคนอาจจะไปมองถึงกาบันนะแต่ต้องบอกว่ากาบันตอนนี้มันบาดเจ็บอยู่ใช่ปะการที่จะขึ้นไปช่วยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากและยังไงก็ต้องหวังพึ่งคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยเพื่อที่จะไปต่อสู้นะครับบวกกาบันการที่เขาโดนแบบนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าถูกล่อโดยลูกตัวเองด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามีลูกเป็นจุดอ่อนเนี่ยจะสู้อะไรมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ฝั่งลูฟี่เนี่ยคือถ้าจับใครไปเป็นตัวประกันลูฟี่หรือว่าพวกฝั่งพระเอกของเราเนี่ยมันก็สู้ลำบากอยู่แล้วแต่มันก็จะคนละบริบทกับคนที่เป็นพ่อโดยตรงนะครับแล้วก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูวัดกันว่าฝั่งลูฟี่เนี่ยเขาจะบริหารคนให้ไปในทิศทางไหนนะครับและใครควรจะมีหน้าที่อะไรเดี๋ยวเราค่อยมารอดูกันก็แล้วกันเพราะว่าคนที่พอจะสู้ไหวพวกนี้ได้มันค่อนข้างที่จะจำกัดจริงๆนะครับคือมีแค่สามคนแบบทุ่นๆเลยนะเท่าที่เราพอที่จะคิดออกว่าเออสู้แล้วจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ไอ้สามคนนี้คือกำลังรบก็ถือได้ว่ามีพลังมหาศาลนะครับโดยเฉพาะโลกินะครับคือโลกินี่พละกำลังมหาศาลมากนะครับแต่ก็อย่าลืมนะว่าโลกิเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนลูฟี่กับโซโลเนี่ยจริงอยู่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทางฝั่งลูฟี่ก็ต้องไปเจอศึกที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันส่วนโซโลนี่ปัญหาเดียวของเขาเลยคือตอนนี้เขายังรับรู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองมีฮาคิราชันนะครับเนี่ยแหละคือปัญหาของเขาเลยนะครับหรือจะต้องให้กาบันเนี่ยช่วย train ก่อนที่จะขึ้นไปสู้หรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่สถานการณ์เนี่ยมันไม่คอยท่าแล้วนะเพราะว่าถ้ายิ่งช้าเนี่ยเดี๋ยวเอลบาฟทั้งเอลบาฟจะกลายเป็นดินแดนปีศาจเข้าจริงๆนะครับเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าปีศาจจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยคือตอนนี้ไม่ต้องผ่านท่านอิมแล้วนะครับเพียงแค่โดนประกบเนี่ยก็เกิดขึ้นมาได้เลยเนาะตรงนี้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าซันจิของเราเนี่ยควรจะระเบิดฮาคิออกมาเพื่อช่วยเหลือหรือเปล่าตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกันละกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกันละกันไปเว้ย